โรงเรียนวัดพนมเศษ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ มีนายชวนโพอ่องเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน มีอาคารมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง อาคาร มีห้องเรียน สาม ห้องเรียน ม หนึ่ง ถึง ม สาม อย่างละ หนึ่ง ห้องเรียน มีอาคารประถมศึกษา หนึ่ง อาคาร มีห้องเรียน หก ห้อง มีอาคารอนุบาล หนึ่ง อาคาร มี สอง ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ ห้า ห้อง มีโรงอาหารที่รองรับนักเรียนได้ถึง สามร้อยห้าสิบ คน สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีห้องเรียนรู้อาเซียน มีห้องสนทนาธรรม ซึ่งทางโรงเรียนวัดพนมเศษได้จัดทุกๆวันอังคารของสัปดาห์ อัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดพนมเศษคือดนตรี นักเรียนมีความสามารถทางด้านดนตรีมาก ช่วยเหลือชุมชนในงานต่างๆ ขาดแคลนเครื่องดนตรีสากล มีนักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน อนุบาลจำนวน หกสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบหก คน จัดกิจกรรมหน้าเสาธงในช่วงเช้า โดยให้พี่ดูแลน้อง และจัดกิจกรรมหน้าเสาธงด้วยตัวเอง โดยมีคณะครูควบคุมอยู่ ความสัมพันธ์กับชุมชนและผู้ปกครอง จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง และผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ระบบดูแลนักเรียนที่เข้มแข็ง เยี่ยมนักเรียนทุกหลังคาเรือน ผู้อำนวยการให้ความสำคัญกับระบบประชาธิปไตย คณะครูให้การสนับสนุน และก็ให้ความรู้กับนักเรียน จัดอบรม สารเสพติด จากตำรวจตำบลพนมเศษทุกปี ฝึกระเบียบ วินัย สนับสนุนงานวิชาการ เครื่องจักสาน รวมถึงประดิษฐ์ดอกไม้จากวัสดุเหลือใช้ ก่อนปิดเทอมจะมีการเข้าค่ายลูกเสือ ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน สวัสดีครับ